ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขผีนางรำพ่อเพชรบูรณ์นะคะเพิ่นไปทำวิธีขอผีนางรำอยู่ ตีนเขานะคะผีนางรำ มาทั้งผู้พีมาทั้งผู้น้องนะคะ มาเข้าประทับร่างพ่อ พ่อเพชรบูรณ์นะคะเราผีผู้น้องนี่บอกสองตัวล่างนะคะมั่นใจนะคะผีผู้พีนี่บอกสามตัวนะคะสามตัวจะเป็นตัวใดที่เพิ่นมั่นใจว่าออกแท้ๆนะคะบ่รู้ว่าจะไปไทยหรือไปลาวนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบอก เก้าหกเจ็ดนะคะ ไปออกเลขลาวเก้าหกเจ็ดมาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็บอกสามตัวคือเก่าบ่รู้ว่าจะไปไทยหรือไปลาวนะคะไปเบิ่งไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
หนูโทรไป รอบเช้านี้บ่เห็นพ่อรับหนูก็เลย ไปเฮ็ดกับข้าว
ไป เออไปธุระอยู่แล้วก็กลับมาเฮ็ดกับข้าวกับหยังเลยอยู่ผู้เดียวเนาะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ได้ไปหา
อืม
นางรำอยู่บ่พ่อ
ไปมาแล้ว
ไปหลายคนบ่
โอ้รอบนี้เยอะแยะเลย
โอ้
<laughs> แต่ว่าบ่ได้เขาบ่หมู่เพิ่นบ่ได้ไทยมันไปได้ลาวกันเพิ่นไปเล่นเลขลาวนํ
อ๋อ
เลขลาวเพิ่นได้ดีเจ้าหนึ่งห้อยได้เป็นแสนตัวว่า
อืมมันเข้าสามโตเนาะเพิ่นให้ เก้าเจ็ดหก
เออมันเข้าสามตัวอืม
เนาะเข้าเก้าเจ็ดหกตรงๆเลยเลขลาว
อืม
แล้วงวดนี้เพิ่นว่าจั่งใดค่ะพ่อเพิ่น เป็นตา ให้ เอฟ ซี ลงทุนนำบ่
เอา ผู้น้องสาวว่าผู้หวยบ่ได้กินย้อนบ่ว่าซั่นว่าจัดเลยให้เลยแล้วผู้น้องสาวอ่ะ
อืม ค่ะ
<laughs> เออ ผู้น้องสาวนั่นให้สองคู่ว่ากันพลาดนำว่าซั่นบางงวดนี้บ่พลาดแท้ว่าซั่น
อื ม
บ่พลาดพลาดได้ตาซั่นล่างอย่างเดียวได้หนูว่าซั่นว่า
อ๋อ อ๋อ
เออผู้น้องให้นั่นหนึ่งสองกับหนึ่งห้า
หนึ่งสอง กับหนึ่งห้าเพิ่นบอกว่าลางมันบ่ค่ะพ่อ
เออล่าง เขากับเขากับกันบนไว้เอาน้ำน้อยๆ
อืม
ผู้น้องสาวมาไข่ล่าง แต่ผู้พี่สาวนี่อันนี้นั่น แปด ศูนย์หก โอ้ยแปดศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์เจ็ด
เออกันไว้ก็คือแปดหกเจ็ด ตัวเก่าติดตัวหนึ่ง
แปดหกแปดหกเจ็ด ตกกัน
เออ
กันกันตาม
เออนั่นแหละคือนั่นแหละมียางละสองคู่คือบ่อยากให้พลาด อยากได้ <laughs> ได้กินอิ่มกินเตรียมบุญกระสาก็ได้กิน
อืม
ผลไปให้เบิดไทยบ้านไทยซองมันก็เอิ้นไม่กินเบิด
โอ้เพิ่นฉลาดเนาะเพิ่นพากันซื้อลาว
เออก็ยังว่าเพิ่นนึกฉลาดนี่ว่า
ผู้ผู้พีนี่ถ้าเฮาตัดมันจะเป็นแปดศูนย์ อ่าแปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด
เน้นเน้นหน่วยสิบเพิ่นเน้นให้พร้อมเด้เพิ่นเน้นให้หกเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
อ๋อเพิ่นเพิ่นเน้นหกเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
แม่นแม่น
อ๋อเพิ่นให้ตามตัวเก่าพร้อม
เออ
แล้ว ผีผู้น้องนี่เพิ่นเพิ่นให้ ให้หนึ่งสองกับหนึ่งห้าล่างนี่เพิ่นเน้นตัวใดพ่อ
หนึ่งสอง
เน้นหนึ่งสอง
แต่เบิ่งพี่กับน้องเบิ่งผู้ใดสิดังหัวหน้าใหญ่บอกว่าเอาลองเบิ่งดูว่าซั่นสองคนพี่น้องแล้วซั่นนะใครสิดังก็กันนะซั่นนะ
อืม อ๋อเพิ่นเพิ่นมานำกันหมดแม่นบ่ค่ะ
มา มานำกันแต่ว่าหัวหน้าใหญ่เพิ่นก็นั่งเป็นประธานนี่สิมันก็บ่นั่น
อืมเพิ่นให้
พออืม พอบ้านนั้น บ้านสองพี่น้องนี่อาหารอุดมสมบูรณ์เด้มื้อวาน
อื
เพิ่นออกจากเออเพิ่นไปว่าออกจากวัดแล้วเพิ่นก็ไปไว้นั่นให้กินเต็ม
ม เมื่อวานมันเป็นบุญ
แกอยากแม่กินอืม
บุญศาสตร์ไทยเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ปล่อยมาหมดบ่แม่นบ่พ่อตั้งแต่ คืนวันโกน <laughs> เพิ่นปล่อยมาตั้งแต่ ห้าทุ่ม
อืมนั่นล่ะเพิ่นปล่อยมาแตะพุ่นล่ะ ญาติพี่น้องของทั้งไอ้พวกนางรำกับว้าย เดี๋ยวมือคือกันแหละ
วันนี้เพิ่นบ่อยากเบิ่งหนังบ่พ่อบ่ได้เอาหนังกลางแปลงไปฉายแม่นบ่ เพิ่นขอบ่
บ่บ่ทันได้เอาเพราะว่าหน้าฝน
อ๋อเพิ่นเพิ่นขอหยังขอแต่ของกินนี่บ่
ไอ้ของกินเพิ่นก็ได้กินหลายเพิ่นก็บ่ขอดอกเพิ่นอยากได้ตั้งแต่อันนี่ล่ะเพิ่งพักนั่นล่ะ
อ๋อเพิ่งเพิ่งเฮ็ดหลังคาเฮ็ดหลังคาให้
เออ อยากได้เพิ่งพักเพราะรู้ตนไอ้ พวกมนุษย์สาโลพวกมนุษย์มาเพิ่นตากฟ้าตากฝน ตัวเพิ่นเองน่ะเพิ่นบ่นั่นแล้วบ่เปียกแล้ว
อืม แม่นค่ะ สรุปว่า เอ่อเลขผีนางรำพ่อเพชรบูรณ์งวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปดเลขผีนางรำผีผู้พีให้แปดศูนย์เจ็ด แล้วเพิ่นก็ให้ตามตัวเก้าแปดหกเจ็ด ผีผู้น้องนี่ให้ข้างล่างล่างอย่างเดียวหนึ่งสองกับหนึ่งห้าเน้นหนึ่งสอง สำหรับ เลขแปดศูนย์เจ็ดนนทิยาตัดให้แปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ด กับหกเจ็ดโตวที่เพิ่นเน้นจริงๆคือเน้นศูนย์เจ็ดกับหกเจ็ดแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นแม่น
แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมีโค้งสุดท้ายบ่
บ่เพิ่นบ่ได้บอกว่าซั่นเพราะนี่ก็คือของแท้แล้วล่ะทั้งผู้น้องผู้พี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมเพิ่นเพิ่นเน้นรัฐบาลไทยอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะพ่อหรือเพิ่นบ่เว้าหยังเลย
เพิ่นบ่ได้ว่ารัฐบาลเลขเพิ่นบ่ได้ว่าไอ้เลขรัฐบาลไทยบ่ว่าได้เลขลาวเพิ่นบอกมาแต่วัดออกแท้ๆล่ะอยู่นี่ล่ะว่าซั่น
อืม อืมมีแต่บอกว่าออกแท้
เออได้แท้ๆอยู่นี่คันซื้ออยู่นี่ได้แท้ว่าซั่นนะโชคลาภมันอยู่นี่ว่าซั่น
ๆอืมก็บ่รู้ว่าจะออกบนหรือออกล่างเนาะเพิ่นบอกแต่ว่าออกแท้ๆแต่ว่า
แม่น แม่นแม่น
ผีผู้ผีเพิ่นเน้นแต่ศูนย์เจ็ดกับหกเจ็ดผู้น้องบัดเน้นหนึ่งสองแต่ว่าหนูมักหนึ่งหาหนูแล้วบ่มักหนึ่งสอง
แม่น หนึ่งหางก็ซื้อไว้ล่ะเออหนึ่งหางก็ซื้อไว้ก็
มักหนึ่งห้า หนึ่งสองมันบ่ค่อยบ่ค่อยออกมักหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นก็มักอยู่อ้าวถ้าพ่อโค้งสุดท้ายถ้าพ่อฝันประกอบตัวเลขจังใดจังโทรมาบอกนนทิยาเด้อค่ะ
อืม อืม
ขอบคุณพ่อหลาย
ได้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 
ๆที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์นะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินนะนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์นะคะ เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะ เป็นเลขผีนางรำที่เพิ่นไปทำพิธีขอนะคะ อยู่อยู่ตีนเขานะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้แปดหกเจ็ดกับเก้าหกเจ็ดนะคะ เลขออกเล่าเก้าหกเจ็ดมาตรงๆนะคะ ทั้งสองคลิปเลยคลิปแรกให้เก้าหกเจ็ดคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นบอกว่าให้อีกตัวหนึ่งคือแปดหกเจ็ดนะคะ เลขก็ออกเก้าหกเจ็ดเลขออกเล่านะคะ รัฐบาลไทยบ่เขาก็บ่รู้ว่างวดนี้มันจะไปไทยหรือไปลาวเพิ่นบอกว่าซื้ออยู่ในนี่มาแท้ๆออกแท้ๆนะคะ ออกแท้ๆเป็นตัวใดเฮาก็บ่รู้นะคะ เพราะว่าผีนางรำเพิ่นมาสองตนนะคะผีผู้พีเนี่ยให้แปดศูนย์เจ็ดแล้วก็ให้ตามเลขตัวเก้าคือแปดหกเจ็ดนะคะนนทิยาตัดให้แปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดตัวที่เพิ่นเน้นเพิ่นบอกให้เน้นเอาตรงหลักสิบมีศูนย์เจ็ดกับหกเจ็ดนะคะสำหรับผีผู้น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้ล่างหนึ่งสองกับหนึ่งห้าเพิ่นบอกว่ามาแท้ๆเพิ่นมั่นใจเพิ่นเน้นหนึ่งสองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางเลขผีนางรำนะคะผีนางรำผีสองตนนะคะนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าจะมาหรือบ่มานะคะ ถ้าเกิดมานะคะ ถ้าเกิดโชคดีเฮาคอยไปร่วมทำหลังคาให้เพิ่นนะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางเลขผีนางรำของพ่อเพชรบูรณ์นะคะ